สวัสดีครับทุกคนพบกันกับเติ้ลอีกแล้วนะครับในรายการ Duchess Diary ครับรายการที่พาทุกคนนะครับร่วมเก็บบันทึกเรื่องราวต่างๆร่วมกับเราชาว Duchess ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเครื่องชงกาแฟเมล็ดกาแฟรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกาแฟเพราะว่า Duchess ของเรานะครับเรียกว่าเป็นศูนย์รวมกาแฟครบวงจรเลยทีเดียวครับ ครับก็ผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์แห่งความรักวันวาเลนไทน์นั่นเองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเติ้ลเดินไปไหนมาไหนนะครับบรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยสีชมพูแล้วก็มีดอกไม้เต็มไปหมดเลยเติ้ลก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข happy แล้วก็มีความรักที่ดีกันนะครับกลับมาที่เรื่อง product ของเรากันเลยดีกว่านะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ product ของเราแบรนด์KAFAE'TO กาแฟแคปซูลนั่นเองภายใต้แบรนด์ Duchess ของเรานะครับอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าKAFAE'TO กาแฟแคปซูลจะมีทั้งหมดสี่รสชาติและในวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงรสชาติที่สามของเรานั่นก็คือ Lungo Americano นั่นเองสำหรับตัวKAFAE'TO Lungo Americano นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างเมล็ดกาแฟอาราบิก้าชั้นยอดนะครับให้ได้กลิ่นของผลไม้และก็กลิ่นไวน์ blend ผสมกับตัวโรบัสต้าคั่วกลางนะครับให้ได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างเช่นช็อกโกแลตแล้วก็ส้มครับและอย่างเช่นเคยครับบรรจุลงในแคปซูลอลูมิเนียมนะครับด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยเพื่อคงกลิ่นหอมและก็รสชาติที่ยาวนานครับสำหรับตัวนี้นะครับเหมาะมากเลยสำหรับนำเป็นทำเมนูร้อนนะครับสำหรับตัว taste note นะครับก็จะเป็นกลิ่นของส้มแล้วก็ช็อกโกแลตครับระดับความเข้มนะครับอยู่ที่ระดับเก้าครับและอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับตัวKAFAE'TO Lungo Americano นะครับวันนี้จะสาธิตด้วยกันทั้งหมดสามเมนูเมนูแรกนะครับจะเป็นการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่นะครับส่วนเมนูที่สองจะเป็นการทำเมนูอเมริกาโน่ร้อนน้ำผึ้งครับและเมนูสุดท้ายนะครับจะเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นสับปะรดนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเราก็มาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะครับต้นจะสาธิตเป็นการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่นะครับกับตัวKAFAE'TO Lungo Americano นะครับโดยเครื่องที่จะใช้สาธิตในการทำแต่ละเมนูนะครับจะเป็นเครื่อง ซี เอ็ม หกพันสามร้อย นะครับเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับเราทำการไล่น้ำที่หัวชงก่อนนะครับ เราก็กดสกัดช็อตได้เลย ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวแคปซูลลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดตัวเครื่องลงครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับก็ปรับน้ำได้แปดระดับเลยนะครับ อันนี้เราจะสกัดออกมาหนึ่งช็อตนะครับสำหรับตัวหนึ่งช็อตนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสองขีดครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มสกัดช็อตได้เลย นี่นะครับก็ได้กาแฟหนึ่งช็อตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเติ้ลขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับได้กลิ่นของตัวช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นส้มชัดเจนมากๆเลยครับ เขาจะมีความเข้มแล้วก็มีความเปรี้ยวปลายนะครับเหมาะมากเลยสำหรับเอาไปทำเป็นเมนู Americano นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับไปดูเมนูที่สองกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับเมนูที่สองนะครับเติ้ลจะทำเป็นเมนู Americano ร้อนน้ำผึ้งนะครับเริ่มจากอันดับแรกนะครับเติ้ลจะใส่ไซรัปน้ำผึ้งก่อนนะครับ นี่นะครับเติ้ลจะใส่ประมาณ ห้ามิลลิลิตร นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับก็ใส่ตัวแคปซูลของเราไปได้เลยครับแล้วก็ปิดฝาลง เหมือนเดิมนะครับเติ้ลจะสกัดออกมาหนึ่งช็อตนะครับก็จะอยู่ที่สองขีดเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับเติ้ลก็จะทำการคนให้ตัวน้ำผึ้งนะครับผสมกับตัวช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเติ้ลจะกดเอาน้ำร้อนนะครับเติ้ลจะเปลี่ยนมาเป็นโหมด manual ก็จะผลักมาจนสุดเป็นรูปมือนะครับ รูปมือก็คือเป็นระบบ manual เราจะกะปริมาณน้ำเองนะครับ การจะกดเอาแต่น้ำร้อนนะครับเราต้อง ไม่มีแคปซูลนะครับถึงจะได้เป็นตัวน้ำร้อน เสร็จแล้วเรากดสกัดได้เลย พอถึงปริมาณที่เราต้องการแล้วเราก็กดอีกครั้งเพื่อหยุดนะครับ นี่ครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู Americano ร้อนน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราไปดูเมนูสุดท้ายกันเลยครับ ครับก็มาถึงที่เมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับเมนูสุดท้ายนะครับจะเป็นเมนูเย็นนะครับจะเป็นเมนู Americano เย็นสับปะรดนะครับอันนี้เราก็เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งไว้แล้วนะครับเราก็ทำการเทน้ำสับปะรดไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะใส่ไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับต่อไปนะครับก็ทำการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ เปิดฝา ใส่แคปซูลแล้วก็ปิดฝาได้เลยอันนี้จะจะสกัดออกมาหนึ่งช็อตนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสองขีดเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับทำการราดช็อตเอสเปรสโซ่ลงไปได้เลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู Americano สับปะรดเย็นนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับกาแฟแคปซูลจาก KAFAE'TO ของเรา KAFAE'TO Lungo Americano นะครับกาแฟแคปซูลนะครับที่ออกแบบให้มีกลิ่นอายของความเป็น fruity ผสมผสานกับความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นคอกาแฟก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยครับหรือจะนำไปคิดค้นเป็นเมนูพิเศษนะครับก็น่าลองเช่นกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามจะจะสอบถามเพิ่มเติมทางเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อของเจ้าหน้าที่ไว้ให้นะครับหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาคอยตอบคำถามทุกคนอยู่นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาลองชิมKAFAE'TO Lungo Americano นะครับสามารถมาลองชิมได้เลยที่ Show room ของเรานะครับ Show room ของเรานะครับจะอยู่ที่ปากซอยรัชดาท่าพระสิบสองนะครับหรือเดินเลยเดอะมอลล์ท่าพระมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็จะถึงที่ Show room ของเราตอนนี้ Show room ของเรานะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้วนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ได้มาลองทดลองสินค้าก็มานั่งเล่นที่ Show room ของเราได้นะครับ Show room ของเรานะครับตอนนี้จะมีโซนคาเฟ่นะครับให้ทุกคนได้นั่งพักผ่อนกันนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเติ้ลขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เติ้ลทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชมครับครับสำหรับวันนี้นะครับเติ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับและอย่าลืมนะครับขอฝากKAFAE'TO Lungo Americano ด้วยนะครับ